ท่านชีปะขาวใช่ไหมครับ
เจ้ามาทำอะไร
อ๋อผมจะมากราบไหว้ท่านครับ ผมมาหาท่านนี่แหละครับ ท่านคุยกับใครครับท่าน
พวกโจรชั่ว
ฮะ
มันไม่ทำร้ายคนอื่นมา
มันอยู่ไหนครับท่าน
ข้าสัมผัสว่ามันรังแกผู้หญิง
อ๋อ
คิดจะทำไม่ดีกับหญิงคนนั้น
อ๋อ เป็นบุญมากที่ผมได้มาเจอท่าน
ข้าสั่งสอนมันไป เจอมันเมื่อคืน มันมาพักกินน้ำที่นี่
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็ก วันนี้ผมเดินป่าเข้ามาคนเดียวเนี่ยจะพาพี่พี่ FC ทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ พาไปหาชีปะขาว ที่พี่ๆหลายคนคงได้เห็นได้ชมกันแล้ว ว่าท่านเป็นยังไง วันนี้ ผมจะเข้ามาตามที่มิสเตอร์แฟรงก์กับใหญ่บอกมานะ ที่ เคยเจอท่านชีปะขาว จุดบริเวณด้านหน้าหรือว่าข้างบนนี้ที่ผมอยู่พี่นะ ที่มิสเตอร์แฟรงค์มาคือชีปะขาว เขาได้ใช้แบบว่า วิชาแล้วก็สั่งสอนกับท่านชายที่อยู่กับมิสเตอร์แฟรงค์ที่มิสเตอร์แฟรงค์ เคยเจอเขานะ มิสเตอร์แฟรงค์พาท่านชายมานะพี่ๆนะที่ผมดูในคลิปนะ พามาหาชีปะขาว แต่ด้วยความที่ท่านชายนั้นไม่เกรงกลัวใคร คือไม่มีแบบไม่สนใครหน้าไหนคือตามหาหญิงเพชร แต่ ไม่รู้ว่าแบบหารู้ไหมว่า ชีปะขาวเนี่ยมีวิชาที่เก่งกล้า แล้วก็มีความสามารถขั้นสูงในการ เขาเรียกว่าอะไร วิชาต่างๆอ่ะเก่งกว่าท่านชายเยอะ วันนี้ผมก็เลยจะเข้ามาหาท่านชีปะขาวอีกครั้ง ซึ่งอยากจะเจอท่านมากๆเลย ครั้งที่แล้วที่ผมผ่านเอากล้องผมไปพี่นะ พรานหารเอากล้องผมไปแล้วไปเจอท่านชีปะขาวนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งเป็นภาพที่ ดูแบบว่าของขลังมากพี่นะดูแบบว่า ดูแบบท่านแบบเป็นคนแบบว่าทำสมาธิในป่าได้ดีมากๆเลย วันนี้ ผมจะพาพี่ FC ทุกคน มาขอโชคลาภกับท่านเผื่อท่านจะให้โชคลาภนะแล้วก็พามากราบไหว้ท่านชีปะขาวพร้อมกันทุกคนนะผมก็อยากเจอท่านอีกครั้ง เพราะว่าเวลาได้เจอท่านเนี่ยรู้สึกว่าท่านเนี่ยสั่งสอนให้คำสั่งสอนได้ดีมาก อยากจะให้ท่านสอนวิชาความรู้ต่างๆ กับเรา ผมจะพาพรานหารมาอีกครั้งมาด้วยกัน แต่ไว้โอกาสหน้าทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ FC คนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเราด้วย ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ support สนับสนุนแล้วก็คอมเมนต์บอกเตือนเรามาตลอดทุกคนนะขอบคุณจริงๆ ไปทุกคน ไปหาท่านชีปะขาวกันทุกคนนะ ไปเดินทาง โอ้โหพี่ ก็ ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งแล้วก็ ป่าช่วงนี้ หน้าแล้งมันเข้าหน้าแล้งแล้วอะมันก็แบบฤดูใบไม้ร่วงหมดแล้ว ดูดิ ไม่เหลืออะไรแล้วพี่นะ แล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมมาถูกทางหรือเปล่าที่ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นทางที่ไปหาชีปะขาวหรือเปล่า จะลองไปดูกันทุกคนนะ ไม่ใช่ค่อยย้อนกลับ โอ้นก มันบินหนีอะไรกันอะ เหมือนพวกมันบินหนีอะไรบางอย่างมาพี่นะ ไม่รู้มันกันว่าคืออะไร มีเสียงน้ำแล้วพี่นะ เดี๋ยวผมจะต้องอาจจะต้องเดินกลับไปหาน้ำหรือเปล่า เพราะว่าทางที่ผมมาเนี่ยมันออกมาจากน้ำละมันไกลจากน้ำละ ไม่รู้ไปถึงไหนพี่นะ นี่คือผมอยู่ที่สูงแล้วพี่นะ ผมอยู่ที่สูงแล้ว ผมกำลังเดินไปตามร่อง ทางเดินเล็กๆตรงนี้ ไม่รู้ว่าไปโผล่ที่ไหนพี่ นี่ เดิน ไปเรื่อยๆไปพี่นะ ทุกคน เหมือนผมจะเจอเป็น ดงกล้วยนะพี่นะกล้วยป่าหรือเปล่า หรือที่นี่เป็น หมู่บ้านร้างหรือเปล่า นะทุกคน ดูดิ มีเป็นต้นกล้วย แล้วก็มีเป็นมะละกอด้านหน้าพี่นะ เหมือนเป็นหมู่บ้านเก่าเลยพี่ นะ ผมรู้ว่าผมมาอยู่ที่ไหนนะแต่เสียงน้ำอยู่ด้านล่างผมนะ นี่ มะละกอกล้วยแต่ไม่มีลูกนะ ถ้าผมเจอลูกกล้วยเนี่ย ถ้าผมเจอกล้วยนะผมก็จะ รอดแล้วอย่างน้อยก็มีกล้วยกินละก็เหมือนข้าวพี่นะ นี่ จุดที่ผมอยู่คือสูงมาก และผมก็อุ๊ยทุกคน ผมเจอกล้วยนะแต่ว่า กล้วยไม่สุก กล้วยไม่สุกพี่ ผมเสียดายจัง จะกินกล้วยซะหน่อย นี่กล้วยแต่มันไม่สุกทุกคน เหมือนที่นี่มีการ เคยเป็นหมู่บ้านเก่ามาก่อนหรือเปล่าปลูกกล้วยไว้ แล้วมันก็ปล่อยรกร้างไว้พี่นะดูท่าทางเหมือนจะใช่นะ ผมไม่รู้ว่าที่ผมมาจะไปโผล่ที่ไหนหรือเปล่า โอเคคนได้ยินเสียงน้ำแล้ว น้ำตกดังมาก ไป เดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆ ก็ น่าจะ ไปโผล่ที่ไหนสักที่นะพี่นะ นี่มันที่ไหนวะเนี่ยพี่ งงมากตอนนี้ มีใครอยู่ไหม สวัสดี ฮัลโหล วู้ฮู้ พี่นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้นะพี่นะ นี่ทุกคนผมเจอน้ำ ทุกคนนะ โอ้ นี่ น้ำใสมากทุกคน น้ำใสมากพี่ดู ใสมากๆ ผมขอ ล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ขากล้องก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยพี่ ไม่รู้ว่าจะเจอท่านชีปะขาวหรือเปล่าวันนี้นะ ก็ขอให้ได้เจอท่านแล้วกันนะพี่นะ นี่ครับ น้ำเย็นมากๆเย็นเยือกเลยอะ สะดุ้งเลยอะ เย็นมาก น้ำตกสวยมากไหมพี่ น้ำตกสวยมาก น้ำตกสวยมากไหมพี่อยู่ดิ สวยงามจริงๆนะ สวยกว่าที่ผมคิดไว้อีก สวยมากพี่ ไม่คิดว่าจะมี น้ำตกแบบนี้ยังเหลืออยู่นะตอนนี้เพราะว่า อากาศตอนนี้มันแห้งแล้งมากๆแล้วแต่ โชคดียังมีน้ำตกแบบนี้ให้เราได้อาบได้กินนะ สามารถดื่มได้คนนะแต่ผมจะดื่มให้ดูนะพี่ไม่เชื่อ ผมดื่มให้พี่ดูนะ มันดื่มได้จริงๆนะพี่นะดูดิ มันไหลไปตามหินนะดื่มได้ง่ายๆเลย ตั้งกล้องให้พี่ดูก่อน ผมบอกเลยว่าสดชื่นมากๆน้ำตกตรงนี้ น้ำตกในป่าแห่งนี้สดชื่นจริงๆนะผมจะดื่มให้พี่ดูนะ ไปดูว่ามันสดชื่นแค่ไหน น้ำใสมาก โอ้น้ำแบบ ดื่มมามันสดชื่นมันสบายแบบว่าสบาย สดชื่นมากสบายตัวมาก ผมไม่รู้ว่าผมเจอท่านชีปะขาวหรือเปล่านะ อยากเจอท่านมากๆเลย โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมขอคิดว่านะ ผมขออยู่จุดนี้ก่อนดีกว่า รู้สึกว่าท่านชีปะขาวน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวผมไปไกลกว่านี้ผมจะหาท่านไม่เจอนะ ขออยู่จุดนี้เพื่อรอท่านชีปะขาวมาดีกว่า เมื่อสักครู่นี้ มีเสียงเหมือน มีการใช้อาวุธ เนี่ย นัดที่สองนะ เมื่อกี้ผมปิดกล้องไปเนี่ย ดังมาหนึ่งนัดแล้ว อันนี้ ที่ได้ยินเมื่อกี้คือนัดที่สอง ดังมาก ไม่รู้ว่ามีการ ทำอะไรหรือเปล่า ไล่ ล่าสัตว์หรือเปล่า หรือพวก ที่แบบว่า สู้รบตอนนี้หรือเปล่า แย่งดินแดนอะ เพราะที่ผมมาเนี่ยมันก็อยู่เขตป่าชายแดนที่ลึกมากๆเลย ด้านล่างนี้พี่นะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ ผมก็ แอบระแวงนะ กลัวจะมีใคร เข้ามาจับตัวผมไป ใช่ไหมพี่ นัดที่สามแล้วพี่นะ ดังลั่นป่าเลยน่าจะไกลพอสมควร แต่ว่าเสียงดังมาถึงนี่เลย ทุกคนได้ยินใช่ไหมครับ จากด้านล่างเลยพี่ ดังมาไกลมาก ท่านชีปะขาวครับ ท่านรับรู้ว่าผมมาหาท่าน ท่านปรากฏตัวให้ผมได้เห็นด้วยเถิด ผมอยากมากราบไหว้ท่าน เดี๋ยวผมขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ก่อน ถ้าเจอท่านผมจะรีบถ่ายให้พี่ดูอีกครั้งพี่นะ ครับ ผมเดินย้อนกลับมา ผมรู้สึกว่า จะเจอเหมือนจุดที่ มิสเตอร์แฟรงค์ ที่มากับท่านชายนะพี่นะ เหมือนผมจะไปผิดเส้นทางเมื่อกี้นี้ขึ้นไปข้างบน ต้องลงมาด้านล่างนะพี่นะ ถึงจะมาเจอจุดที่ ชีปะขาว อยู่ โอเคทุกคน เดี๋ยวมันต้องเดินฝ่าไผ่หนามนี้ไปพี่นะเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายอีกทีตอน ถึงจุดนั้นไหมพี่นะ ไป พี่ครับ เหมือนผมจะถึงจุดที่มิสเตอร์แฟรงค์มากับท่านชายแล้วก็มาเจอชีปะขาวอย่างเงี้ยพี่นะ นี่เลยใช่เลยในคลิปนี้ใช่เลย ทุกคน เฮ้ย
มึงจะบอกกูไหม
พี่ได้ยินไหม
มึงไม่ทำชั่วอะไรมา
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย พี่ ท่านชีปะขาวใช่ไหมครับ
เจ้ามาทำอะไร
อ๋อผมจะมากราบไหว้ท่านครับผมมาหาท่านนี่แหละครับ ท่านคุยกับใครครับท่าน
พวกโจรชั่ว
ฮะ
มันไม่ทำร้ายคนอื่นมา
มันอยู่ไหนครับท่าน ฮะ
ลงโทษมันไว้ตรงนี้
เดี๋ยวนะครับท่าน ท่านจับมันได้ยังไงครับท่าน
มึงโดนข้าใช้
เฮ้ย พี่
นะ
ท่านชีปะขาวเหมือนจะจับ โจรป่าไว้พี่นะตรงนี้มีขาโผล่มาพี่เจอไหม เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะว่าหน้าตาเป็นไง แล้วใช่คนเดียวกับที่แฝดใหญ่เจอหรือเปล่า
ไหม
ท่านครับท่านสั่งสอนมาแล้วครับท่าน
ใช่
มันจะกลับตัวกลับใจไหมครับท่าน ผมจะลงไปทางไหนดี
สาปแช่งมันไว้ มันทำชั่วอีก
ครับท่าน
มันต้องชุบหัวมัน
อ๋อ ผมขออนุญาตลงไปหาท่านนะครับท่าน
มีความ
ท่านกำลังสั่งสอนมันอยู่พี่นะ
เจ้าตรงไหน
พี่ครับ ท่านไปเจอมันได้ยังไงครับท่าน
มาหาน้ำกิน
อ๋อมาหาน้ำกินไหมพี่
โอ้ย กูก็รู้ว่ามันทำชั่วมา
นี่คนนี้พี่นะ คนนี้ มันโดนท่านชีปะขาว จับไว้แล้วก็ให้พิงไว้กับหินพี่นะ
มึงอยากลองดีกับกูนะ
ท่าน โคตรโหดเลยวะ
มึงเตรียมตัว
สุดยอดเลยวะ
ชีวิตมึงจะบรรลัย มึงเข้าใจไหม
ท่านครับมันไปทำอะไรใครมาครับท่าน
กูไม่อยาก ให้ใครต้องตาย
ท่านครับ มันไปทำอะไรครับมันไปทำอะไรใครมาครับท่าน
ใช่ ข้าสัมผัส ว่ามัน รังแกผู้หญิง
อ๋อ
คิดจะทำไม่ดีกับหญิงคนนั้น
อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้ว แสดงว่าสิ่งที่มันทำไว้ก็ต้องรับกรรมกับสิ่งที่มันทำมันต้องชดใช้แล้วท่านจะปิดชีพมันเหรอว่าให้มันกลับตัวกลับใจครับท่าน
ข้าไม่ฆ่าใคร ข้าทำแบบนั้นไม่ได้
อ๋อท่านไม่ปิดชีพใครไม
ข้าแค่สั่งสอนให้มันหลาบให้มันจำ
่ ท่านจะสั่งสอนยังไงครับท่านมันจะกลับตัวกลับใจได้ยังไงครับท่าน
มันโดนไปแล้ว ก่อนที่เจ้าจะมา ข้า
มึงไปทำอะไรใครไว้
คาถาสาปแช่งไปแล้ว
อืม
ถ้ามันทำชั่วอีก มันต้องเจอกับความบรรลัย
อ๋อครับท่าน
ชีวิตมันไม่มีความสุขแน่ๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว ท่านสาปแช่งผมไว้แล้วถ้ามันทำอีกมันจะเป็นอย่างที่ท่านสาปแช่งไว้
ถ้ามันคิดจะลองดี ก็ให้มันลองดีแล้วมึงจะรู้ว่ากูพูดจริงไหม
ท่าน มันจะสำนึกได้ครับท่าน ถ้ามันนิ่งครับท่าน มันทำอะไรใครไว้วะ ฮะ
อย่าไปทำมัน ไอ้นี่มันก็รู้สึกสำรวมมากพอแล้ว
เป็นบุญมากที่ผมได้มาเจอท่าน
ข้าสั่งสอนมันไป เจอมันเมื่อคืน มันมาพักกินน้ำที่นี่ และข้าเอง ก็นั่ง ภาวนาบำเพ็ญศีลอยู่
อ๋อแสดงว่าท่านสัมผัสได้นะว่าเป็นคนชั่วนะ
ใช่ ดูจากแววตามันก็รู้ คนชั่ว มันปกปิดความชั่วมันไม่มิดหรอก
ผมเผ้าก็ยาว พวกมึงนี่นะภัยสังคมขยะสังคม มันพูดไทยใช่ไหมครับท่าน
ไอ้พวกนี้ งานการไม่ทำ หาทำแต่ความเดือดร้อนให้คนอื่น
ใช่ครับท่าน ผมขอกราบไหว้ท่านสักครู่นะครับท่าน
เอามาคนเดียว
เดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบไหว้ท่านชีปะขาวนะเพราะผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ให้กราบไหว้ท่านเลยเข้ามาเจอไอ้โจรป่าที่ท่านจับมันไว้อยู่พี่นะ
วันนี้มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับท่าน
อ๋อที่ว่ามากับเจ้าแฟง
อ๋อเพื่อนแฟนผมไม่มาครับเพื่อนแฟนผมติดธุระครับท่าน กราบนมัสการครับท่าน
เจริญเจริญ
ท่านสบายดีใช่ไหมครับ ผมจะได้บอกเพื่อนแฟนผมว่าท่านสบายดีไม่เป็นอะไรมาก
เมื่อ5-6 วันก่อน
ครับท่าน
ข้าไปเจอเจ้าแฟง ป่าชายแดนฝั่งโน้น
อ๋อครับครับ
ไม่รู้มันไปได้ไงนะ มันเก่งมากๆมันกล้าเข้าไปคนเดียวในป่าอาถรรพ์แห่งนั้น
อ๋อครับท่าน ใช่ครับเป็นแฟนเป็นผู้ชายที่กล้าเดินทางคนเดียวแล้วก็ มีความใจกล้าในการ ใจแข็งด้วยแล้วก็ไม่กลัวพวกผู้ผีปีศาจเลย มึงจำไว้นะ ผมไม่กลับตัวกลับใจ มึงจะเป็น ตามที่ท่านสาปแช่งมึงไว้ กระจอกจำไว้ นะครับผมจะเป็นคนฝั่งนี้ครับท่าน
แต่ข้ายังไม่ปล่อยตัวมันไป
ดีครับท่านให้เป็นท่าของท่านเลยครับให้มันรับใช้ท่านครับท่าน
ข้าจะให้มัน นั่งสมาธิ3 วัน 3 คืน
ดีครับท่านมันจะได้
จนกว่ามัน จะมีความคิดที่ดีออกมาได้
ใช่ให้มันสำนึกครับท่าน พี่ครับตอนนี้ผมได้เจอท่านชีปะขาวแล้วตอนแรกผมเลยไปนะผมเดินไปด้านบนนู้นแล้วผมก็วนกลับมาหาท่าน
ตรงนั้นเป็นที่เพื่อนข้าเอง
ครับท่าน
ท่านฤาษี
ครับครับ
อยู่ด้านบนนั่น ข้ารู้ว่าเจ้าไป ข้าสัมผัสได้ แต่ข้าแค่ไม่อยากรบกวนเจ้า
ครับท่านผมก็รีบกลับมาเลย
ให้เจ้าเดินไป
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอ พูดคุยกับท่านดีกว่าแล้วก็ขอปิดคลิปเท่านี้เลยแล้วก็เพื่อเป็นการไม่ รบกวนด้วยแล้วก็ไม่ดูว่ากดดันกันไปพี่นะ เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมนะพี่นะแล้วก็ได้เจอชีปะขาววันนี้ได้กราบพร้อมๆกันนะ ก็โชคดีมากๆแล้วก็ให้พี่ทุกคนได้ ขอพรกับท่านไว้นะ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นพี่นะทุกคนเลยทุกประการเลยพี่นะ
ไอ้คนที่ดูเจ้าแฝด หรือ เป็นคนที่ดูเจ้าแฟง ขอให้ร่ำรวย โชคลาภมาไม่ขาดสาย พบเจอแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงนะ โชคดีโชคดี
ครับผมมากครับท่านขอบคุณมากครับสาธุขอให้ทุกคนได้ดังที่ท่านบอกไว้นะคนนะ ขอปิดคลิปก่อนทุกคนนะ สวัสดีครับผม
นั่งสมาธิไป มึงอย่าคิดจะมองหน้ากู ก้มหน้าไป
ท่านดุมากพี่ผมขอปิดคลิปไว้พี่นะ